เรียกได้ว่าก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของแม่จูนเพ็ญชุลีกับอดีตสามีนะคะอย่างนักร้องดังพี่หนุ่มกะลาคุณผู้ชมซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับบุคคลที่3คุณผู้ชมคะซึ่งนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีการเคลียร์กันชัดนะคะเคลียร์กันลงตัวและตอนนี้ก็ต่างฝ่ายนะคะต่างแยกย้าย move on ไปใช้ชีวิตของใครของมันแล้วค่ะซึ่งทางด้านของแม่จูนนะคะกับพี่หนุ่มกะลาตอนนี้ก็เหลือเพียงหน้าที่นะคะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ให้กับลูกสาวก็เท่านั้นคุณผู้ชมโดยล่าสุดนี้เลยค่ะทางด้านของแม่จูนเพ็ญชุลีนะคะก็ได้ไปออกรายการของพี่บอย Ent คุณผู้ชมซึ่งก็คือรายการนะคะคนนี้ต้องถึงบอย EP 23 นะคะและบางช่วงบางตอนของรายการเองเนี่ยก็ได้มีการเผยถึงเรื่องราวอดีตที่ผ่านมานี่แหละคุณผู้ชมโดยทางด้านแม่จูนนะคะก็บอกว่าเราเนี่ยไม่ได้คิดนะคะว่าเราจะทำร้ายเขาเราจะเลิกกับเขาหรืออะไรนะคะถ้าระหว่างนั้นเขาคิดได้นะคะมันก็ยังสามารถกลับเป็นครอบครัวกันได้พี่บอยเนี่ยเลยถามต่อนะคะว่าให้อภัยพร้อมที่จะให้อภัยไหมนะคะด้านแม่จูนของเราก็เลยบอกนะคะว่าเราเนี่ยมีลูกเราก็เลยคิดนะคะว่าถ้ามันไม่ได้เกินไปไม่ได้มีใครรู้นะคะหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีนะคะมันก็อาจจะยังพอได้อยู่และพี่บอยก็เลยพูดนะคะว่าอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบแล้วเรานะคะกลับมาเป็นครอบครัวเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นพ่อของลูกเรานะคะแต่สุดท้ายการคุยกันในแบบส่วนตัวยิ่งคุยยิ่งแย่ถูกไหมแม่จูนเลยบอกนะคะคุณผู้ชมว่าก็แย่ค่ะเหมือนกับเราเนี่ยก็มีนะคะอยากให้เขาเลิก1 2 3 4ก็มีทำตามอย่างเนี้ยเนาะทีนี้นะคะพอมันไม่มีไม่ได้ตามนั้นมันก็เฟลอะไรอย่างนี้พอมันเฟลแล้วเฟลอีกนะคะเราก็แบบเพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องแบบ cut off แล้วถามว่าช่วงเวลาคุยก่อนฟ้องนะคะฟ้องเสร็จเนี่ยเขามาง้อไหมแม่จูนก็บอกนะคะว่าไม่มีนะคะพี่บอยเลยถามต่ออีกค่ะคุณผู้ชมขาบอกนะคะว่าแล้วถ้าเกิดว่ามีเนี่ยจะกลับไหมแม่จูนก็เลยบอกนะคะว่าไม่กลับแล้วค่ะพอวันที่ตัดสินใจว่าจบก็คือจบนะคะและนี่ก็เป็นบางช่วงบางตอนในรายการค่ะคุณผู้ชมขาที่ทางด้านของแม่จูนเพ็ญชุลีได้เผยถึงเรื่องราวอดีตที่ผ่านมานั่นเองโดยงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายแหละคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ยินแม่จูนเผยแบบนี้บางก็มีการบอกนะคะว่าเพศเมียนะคะผู้หญิงที่ไหนก็เป็นได้แต่เพศแม่ไม่ใช่ผู้หญิงที่ไหนจะเป็นได้เหมือนกันนะคะฉันเองก็เคยนะคะจนเปลี่ยนตัวเองสำรวจตัวเองแก้ที่ตัวเองจนฉันเลือกพอและออกห่างและห่างและทิ้งนะคะคนเป็นแม่จะทำทุกอย่างเพื่อลูกยอมยื้อนะคะอดทนมาตั้งนานแต่เมื่อมันสุดทางแล้วก็ต้องปล่อยนะคะและกลับมารักตัวเองตัวจริงแม่จูนนะคะตัวเล็กมากสวยนะว่าไป บางก็บอกอีกนะคะว่าแม่จูนคือที่สุดแม่ค่ะ ชีวิตฟ้าหลังฝนกำลังงดงามค่ะ คนเป็นแม่สิ่งที่ย้ำคิดย้ำทำนะคะ ย้ำตัดสินใจคือเรื่องลูก ซึ่งก็เรียกได้ว่าแหละคุณผู้ชมนี่ก็เป็นเพียงแค่คอมเมนต์นะคะ บางส่วนเท่านั้น จากชาวเน็ตที่ก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ กันอย่างมากมาย ก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะตอนนี้เรื่องราวของแม่จูนนะคะ กับอดีตสามี และเรื่องราวประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อย มีการเคลียร์กันไปหมดแล้วนะคะ และตอนนี้แต่ละคนเนี่ยก็ต่างฝ่ายต่างเดินหน้า move on ไปใช้ชีวิตของใครของมันไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ